สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 12 กันนะคะ คืนวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 เลสเตอร์ซิตี้แพ้เชลซี 1-2 เกมนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เปิดสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี นาทีที่ 14 เชลซีนำก่อนนะคะ 1-0 นิโคลัสแจ็กสันพาบอลขึ้นมาโดยมีวาลฟาสตามเบียดแต่ก็เคลียร์ไม่ขาดค่ะ เข้าทางเอนโซเฟร์นันเดส ดีดกลับมาให้แจ็กสันยิงเข้าไปไม่พลาดให้เชลซีออกนำก่อน 1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 74 เชลซีทิ้งห่างออกไปจากจังหวะที่คูคูเรย่าเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แจ็คสันโถมเข้ามามงจ่อๆแต่ว่าเฮอร์แมนเซนเนี่ยปัดเอาไว้ได้นะคะบอลก็ดันไปเข้าทางเอนโซเฟร์นันเดสที่ตามมาซ้ำจ่อๆไม่พลาดค่ะทำให้เชลซีทิ้งห่างไปเป็น2-0 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บเชลซีมาเสียจุดโทษจากจังหวะที่บ๊อบบี้เดคอร์โดวารีดโดนเบียดร่วงลงไปในกรอบเขตโทษตอนแรกผู้ตัดสินให้เป็นลูกล้ำหน้าก่อนจะเช็ค VAR และเปลี่ยนมาเป็นจุดโทษนะคะ จอร์แดนอายิวเนี่ยรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาด พาเลสเตอร์ตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 แต่หลังจากนั้นไม่มีทีมใดทำประตูเพิ่มได้จบเกมเลสเตอร์ซิตี้แพ้เชลซีคาบ้าน 1-2 อีกคู่ฟูแล่มแพ้วูฟแฮมตันไป 1-4 โดยฟูแล่มได้ประตูจากอีโวบี้นาทีที่ 20 วูฟแฮมตันได้ประตูจากคุนย่านาทีที่ 31 และนาทีที่ 87 รวมทั้งโกเมสนาทีที่ 53 และกูเอเดสในนาทีที่ 90+5 อีกคู่เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 0-0 ด้านบอร์นมัธค่ะแพ้ไบรตันไป 1-2 บอร์นมัธได้ประตูจากบรูคส์นาทีที่ 90+3 ส่วนไบรตันได้ 2 ประตูจากเปโดรนาทีที่ 4 และมิโตมะในนาทีที่ 49 ขณะที่แอสตันวิลล่าเสมอกับคริสตัลพาเลซ 2-2 วิลล่าได้ประตูจากวัตกินส์นาทีที่ 36 และบาคลีย์นาทีที่ 77 ขณะที่คริสตัลพาเลซได้ประตูจากซานาทีที่ 4 และดีเวนนี่ในนาทีที่ 45+1 จากนั้นไปดูกันที่อาร์เซนอลถล่มชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-0 เกมนี้เล่นกันที่เอมิเรตส์สเตเดียม นาทีที่ 15 เจ้าถิ่นปืนใหญ่ทำเกมบุกต่อเนื่องแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่บุกาโยซาก้าเลี้ยงบอลตัดหน้าปากประตูก่อนจะยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้าประตูไปนะคะพาปืนใหญ่นำ 1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 52 อาร์เซนอลหนีห่างไปเป็น 2-0 จากจังหวะที่โทมัสปาเตได้โอกาสยิงไกลนอกเขตโทษบอลพุ่งแรงเสียบเสาสองไปอย่างสวยงามค่ะ นาทีที่ 86 อาร์เซนอลมาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะที่ราฮีมสเตอร์ลิงเปิดบอลมาหน้าปากประตูให้อีธาน เอ็นวาเนรีวิ่งเข้ามายิงเข้าไปพาทีมหนีไปเป็น 3-0 ก่อนจะจบ 90 นาทีเจ้าถิ่นปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-0 อีกคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้สเปอร์ไป 0-4 เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้แพ้มา 4 นัดติดต่อกันในทุกรายการนะคะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ นาทีที่ 13 สเปอร์ได้ประตูขึ้นนำเมื่อเดยันคูลูเชฟสกี้เปิดบอลจากฝั่งขวาเข้าเขตโทษเจมส์แมดดิสันสอดเข้ามาแปะเจาะๆเข้าไปค่ะทำให้ไก่เดือยทองบุกมานำก่อน 1-0 นาทีที่ 20 สเปอร์นำห่างไปเป็น 2-0 จากจังหวะที่แมนซิตี้พลาดเสียบอลหน้าเขตโทษตัวเองนะคะก่อนที่จังหวะสุดท้ายจะเป็นซนฮึงมินจ่ายให้เจมส์แมดดิสันหลุดไปจิ้มบอลเข้าไปอย่างเหนือชั้นค่ะแล้วก็เป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้ ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะคะ กลับมาลงเล่นกันต่อในครึ่งหลังนาที 52 สถานการณ์ของแมนซิตี้ย่ำแย่ต่อเนื่องเลยค่ะเมื่อสเปอร์ได้จังหวะสวนกลับคูลูเชฟสกี้ลากบอลขึ้นมาแล้วจ่ายให้โดมินิกโซลันกี้หลุดเข้าเขตโทษด้านขวาก่อนที่โซลันกี้จะไหลบอลย้อนมาให้เปโดรปอโรวิ่งมายิงด้วยขวาเข้าไปสเปอร์นำห่างเป็น 3-0 ช่วงทดเจ็บสเปอร์มาได้ประตูปิดกล่องจากจังหวะที่ติโมแวร์เนอร์กระชากบอลเข้าเขตโทษก่อนจะไหลให้แบรนแนนจอห์นสันชาร์จเจาะเข้าไปนะคะ ทำให้จบเกมแมนซิตี้แพ้คาบ้านต่อสเปอร์ไป 0-4 ซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 5 ติดต่อกันในทุกรายการของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกด้วยละค่ะ ไปดูผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เซาท์แฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล 2-3 นักบุญเซาท์แฮมป์ตันเปิดรังเซนต์แมรี่สเตเดียมรับการมาเยือนของทัพหงแดงลิเวอร์พูล นาทีที่ 30 ค่ะหงแดงมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่โดมินิกโซบอสไลได้โอกาสส้มหล่นบอลมาตกตรงหน้าพอดีนะคะและยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปแบบสุดสวยพาทีมขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 42 ทัพเซาท์แฮมป์ตันมาได้ลูกตีเสมอจากจุดโทษโดยทางอดัมอาร์มสตรองเป็นผู้สังหารเข้าไปค่ะทำให้เซาท์แฮมป์ตันตีเสมอ1-1 นาที 57 เจ้าถิ่นทัพนักบุญมาได้ประตูแซงนำ2-1 จากจังหวะโต้กลับเร็วโดยมีอดัมอาร์มสตรองเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษก่อนจะส่งให้มาเทอุส เฟอร์นันเดสยิงเข้าไปแบบเฉียบขาด นาที 65 ทีมเยือนหงแดงตีเสมอ 2-2 จากจังหวะที่ไรอันกราเฟนแบกตักบอลมาให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนจะลากบอลเข้าเขตโทษและยิงเข้าไป นาที 82 ทีมเยือนหงแดงได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลของยูกินาริ สุกาวาระ และเป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สังหารเข้าไปไม่พลาดนะคะ พาทีมแซงนำ3-2 จากนั้นทั้ง2ทีมทำอะไรเพิ่มไม่ได้ค่ะ จบ 90 นาที เป็นทางด้านลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปแบบบุดหวิดเลยนะคะ 3-2 ทำให้ยังครองตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปเหมือนเดิมโดยมีอยู่ 31 แต้มค่ะ อีกคู่อิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 อิปสวิชทาวน์รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เกมนี้ได้กุนซือคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมประเดิมคุมทัพนัดแรก เริ่มเกมไปได้แค่ 2 นาทีแมนยูได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่อามัดดิยาโลกระชากบอลขึ้นไปทางฝั่งขวา ก่อนจะเปิดเข้ามาให้มาคัสแรดฟอร์ดโฉบมาจิ้มบอลตัดหน้านายทวารอิปสวิชเข้าไปค่ะทำให้ปีศาจแดงออกนำ1-0 นาทีที่ 43 ค่ะอิปสวิชตามตีเสมอ 1-1 จากโอมาริฮัชชินสันได้จังหวะพลิกบอลแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายจากหน้าเขตโทษ บอลไปฉลับศีรษะมัสราอุยก่อนจะพุ่งเสียบมุมเข้าไปอย่างเฉียบขาดนะคะ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเกิดขึ้นค่ะ จบเกมอิปสวิชเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-1 แบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มค่ะ ไปดูผลการแข่งขันคืนวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ปรากฏว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 0-2 เวสต์แฮมได้ประตูจากซูเชกในนาทีที่ 10 และวานบิซาก้าในนาทีที่ 53 ค่ะ สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 หลังแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 ครบทุกทีมแล้วนะคะ และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้อย่างเหนียวแน่นค่ะ ลงแข่ง 12 นัดชนะ 10 เสมอ 1 และแพ้ 1 มี 31 แต้มนะคะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่ 2 12 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 23 แต้ม ช่องว่างระหว่างคะแนนทิ้งห่างไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ช่องว่างระหว่างคะแนนอยู่ที่ 8 แต้มด้วยกันนะคะ ส่วนอันดับที่ 3 เชลซี 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 2 มี 22 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 4 คืออาร์เซนอลและอันดับที่ 5 คือไบรตัน แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสียนะคะ ขณะที่อันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับที่ 7 นอตติงแฮมฟอเรสต์ และอันดับที่ 8 แอสตันวิลล่า มีทีมละ 19 แต้ม อันดับที่ 9 ฟูแล่ม 18 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 10 คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ด อันดับที่ 11 ค่ะ มี 17 แต้ม อันดับ 12 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 12 นัดพวกเขามี 16 แต้มนะคะ บอร์นมัธอันดับที่ 13 12 นัดมี 15 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 14 คือเวสต์แฮมยูไนเต็ด อันดับที่ 15 เอเวอร์ตันมี 11 แต้ม อันดับ 16 เลสเตอร์ซิตี้ค่ะมี 10 แต้ม อันดับ 17 วูฟแฮมตันมี 9 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 18 คืออิปสวิชทาวน์นะคะ ส่วนอันดับ 19 คริสตัลพาเลซ 8 แต้ม และอันดับที่ 20 เซาท์แฮมตันมีอยู่ 4 แต้มค่ะ ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงนำเป็นดาวซัลโวจากการยิงไป 12 ประตู ตามมาด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล 10 ประตูค่ะ ไบรอัน เอมเบอโมจากเบรนท์ฟอร์ดยิงไป 8 ประตู คริสวูดจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงไป 8 ประตูนะคะ และมาเตอุส คุนยาจากวูฟแฮมตันยิงไป 7 ประตู ขณะที่ตำแหน่งจอมแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สัปดาห์ที่ 12 บูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลแอสซิสต์ไป 8 ครั้ง โมฮัมเหม็ดซาลาห์แอสซิสต์ไป 6 ครั้งค่ะ โคพาเมอร์จากเชลซีแอสซิสต์ไป 5 ครั้ง มิเกลดัมสการ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดนะคะแอสซิสต์ไป 4 ครั้ง และวิเฟรด เอ็นดีดีจากเลสเตอร์ซิตี้แอสซิสต์ไป 4 ครั้ง ไปดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ในสัปดาห์ที่ 13 กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ไบรตันพบกับเซาท์แฮมป์ตันในเวลา 3 นาฬิกา ส่วนคืนวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 คู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา 22 นาฬิกาได้แก่วูฟแฮมป์ตันกับบอร์นมัธ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบอิปสวิชทาวน์ คริสตัลพาเลซพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และเบรนท์ฟอร์ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา 24:30 น.เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล คืนวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะ ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านพบกับฟูแล่มในเวลา 20:30 น.และเวลาเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตัน รวมทั้งเชลซีที่จะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า ขณะที่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงสนามกันในเวลา 23 นาฬิกา ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ